กินกินกินวันวันเอาแต่กินกินจนอ้วนแล้วเนี่ย จูเองก็ขับรถเป็นนี่ไปเองเถอะ
ใช่สิอ้วนแล้วไงอ่ะอ้วนแล้วไม่รักแล้วใช่ไหมอ่ะ
วันๆน่ะหากินแต่ของไม่มีประโยชน์ ถึงว่าสิไม่ท้องสักที
ถ้าสมมติวันใดจูท้องเนี่ย พี่จะดูแลจูเหมือนเขาไหมเนี่ย
จูจะบ้าเหรออย่างจูเนี่ยจะท้องยากจะตาย เป็นไปไม่ได้หรอกไร้สาระ
จูบอกว่าสมมุติถ้าสมมุติ วิน่ากินจังเลยอะ ที่รักเราไปกินร้านใหม่ๆครั้งกันดีไหมอ่ะ
ช่วงนี้เห็นอยากกินนู่นกินนี่กันจังเลยนะ เบาๆหน่อยก็ดี
ใช่ช่วงนี้กินบ่อยไปนะ
ก็จูอยากกินน่ะ
อยากกินก็ไปหากินเองสิทำไมต้องชวนลูกชายฉันไปด้วยล่ะขับรถเองไม่เป็นหรือไง
ขับเป็นค่ะแม่แต่หนูก็อยากมีเพื่อนไปกินด้วยไงคะหนูชวนสามีตัวเองไปผิดตรงไหนอะ
กินกินกินวันวันเอาแต่กินกินจนอ้วนแล้วเนี่ย จูเองก็ขับรถเป็นนี่ไปเองเถอะ
ใช่สิอ้วนแล้วไงอ่ะอ้วนแล้วไม่รักแล้วใช่ไหมอ่ะ
ไอ้รักอะส่วนรักอ้วนก็ส่วนอ้วนแยกแยะหน่อยสิ
แล้วสรุปจะพาไปกินไหมไปหรือไม่ไป
ไปก็ไป
ก็แค่เนี้ยงั้นไปเลยปะ
ฮะ ตอนนี้เลยเหรอ
เออไปตอนนี้ก็หิวตอนนี้ก็ไปตอนนี้ไง
ไปไปไป
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะฉันไม่ให้ไป วันๆน่ะหากินแต่ของไม่มีประโยชน์ถึงว่าสิไม่ท้องสักที
ไม่เป็นไรครับแม่อยากกินก็กินครับแม่จะไปด้วยกันไหมครับ
ไปเองเถอะฉันไม่ไปหรอก
ครับงั้นเราสองคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมา
พี่เป่าตักให้หน่อยดิ
ตักเองสิพี่จะรู้ไหมว่าจูอ่ะชอบกินอันไหน กินเยอะๆ
แหมแหมแหม ที่ตอนจูชวนนะทำมาเป็นบ่นทีเงี้ยกินไม่หยุดเลยนะโหไม่สนใจกันด้วย
กินกินไปเถอะไม่ต้องพูดมาก
ปล่อยมันก็ได้เหรอวะ พี่ดูคู่นู้นสิ ถ้าสมมติวันใดจูท้องเนี่ย พี่จะดูแลจูเหมือนเขาไหมเนี่ย
จูจะบ้าเหรออย่างจูเนี่ยจะท้องยากจะตาย เป็นไปไม่ได้หรอกไร้สาระ
จะบอกว่าสมมุติถ้าสมมุติ
ถึงจะสมมุติก็เธอมันไม่ขนาดนั้นดูสิอืดอาดเชื่องช้า พี่จะบอกให้นะสมัยแม่พี่คลอดพี่นะคลอดพี่ออกมาปุ๊บแม่พี่ก็ไปทำงานแล้วไม่เหมือนคนสมัยนี้อ่อนแอ
จูท้อง จะบอกว่าจูท้อง
นี่จูอย่าเอาเรื่องแบบนี้มาล้อเล่นนะ
จูไม่ได้ล้อเล่นนะพี่ไม่เชื่อพี่ก็ดูนี่เองแล้วกัน
พี่ขอตัวแป๊บ เฮ้ยกูจะได้เป็นพ่อคนแล้วเว้ย yes yes มึงรู้ไหมมึงจะได้เป็นพ่อคนแล้วมึงโคตรเจ๋งเลยเว้ย yes เฮ้ย อันนี้ไม่ต้องกินละ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย น้องครับขอ น้ำอุ่นแก้วหนึ่งครับ
แหม ไม่ค่อยเป็นห่วงกันเท่าไหร่เลยเนาะ
ห่วงสิ ลูกทั้งคนนะ
พูดงี้ถ้าจูไม่มีลูกก็คือไม่ห่วงจูแล้วใช่ปะ
ทำไมพูดแบบนั้นห่วงสิ รักมากด้วยแหละ
ขอให้รักจริงเฮ้อ
รักสิเนี่ยต่อไปเนี่ยไอ้พวกของเผ็ดๆไม่ต้องกินแล้วนะเนี่ยพวกส้มตำของทอดของดองพวกเนี้ยเข้าใจไหมกินของที่มีประโยชน์หน่อย
ค่ะ
บอกว่าห้ามกินไง
ก็จูอยากกินอ่ะมันหิว
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามกินห้ามกินอันนี้พี่กินเอง
โอ้ยก็จูอยากกินอ่ะขอกินหน่อยนะ
ไม่ได้ น้องครับขอ ข้าวต้มเพิ่มที่หนึ่งครับ
อุ้ยขอกินหน่อยสิ
เอาละ